ไทยใช่ไหมไม่ได้แกะมาดิ เพลงผมเองอะไรนะ เพื่ออะไรหมายถึงว่ามายืนตรงนี้เพื่ออะไรใช่ไหม เพื่ออะไรของใครของไบโอนี่ใช่ไหม เป้เหรอ พี่เบนเพื่ออะไรเคยฟังเพลงเพื่ออะไรเพื่ออะไร ลืมนางนางลงนะฉันเดี๋ยวขอขอเข้าเข้าโหมดปกติก่อนเดี๋ยวเราค่อยเละนะ อยากฟังแบบปกติหรือแบบไม่ปกติครับ ขอเสียงขอดูมือคนที่อยากฟังแบบปกติครับ ขอดูมือคนที่อยากฟังแบบไม่ปกติครับ อยากให้แต่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ ขอดูมือคนที่อยากให้แต่งเกี่ยวกับเรื่อง อะไรกันดังๆครับ คันหูครับ การเมืองครับ ตำรวจอยู่ตรงนี้นะครับ อะไรนะจ๊ะ อะไรนะ เขาพูดอะไรนะ Black Hawk เหรอ คุณก็อยู่ตรงนั้นอยู่ใต้ร่มไปอ่ะ อ่ะผมเนี่ยแสงส่องทุกทางเลย เอาเรื่องอะไรดีตอนนี้กำลังฮิตอะ อะไรนะ จ้าคิดมากปามี่ ขอบคุณมากเลยสักหน่อยใช่ไหมคนนี้เป็นคนอัดใช่ไหมไม่ใช่โอเค เรามาปกติไปก่อนแล้วกัน
ยังเดินผ่านทุกวัน
ท้ายก็ร้องแบบเดิม
ที่ที่เราพบกัน Circle ครั้งนี้ครั้งแรกคงต้องเบิล ต้องมา Circle แถวนี้ โคตรไกล จึงอยากจะขอฝากเพลงนี้ก่อนจะแยกย้าย เพราะว่าละไม้ว่าเราจะไปกันไม่ไกล จบเพลงนี้คงต้องหลีก และก็คงต้องหนีไป เพราะว่าในใจไม่มีอะไรเล่นให้คนฟัง อยากจะฝากเพลงนี้ของผมเอาไว้เพื่อวันไหน ผมกลับมา ที่ Circle แห่งนี้ผมจะนึกขึ้นได้ว่า คนดูวันนี้มาล้นเลย มาผิดวันใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่โจกล้องนะ อยากจะฝากเพลงนี้ของผมเอาไว้ เพราะตั้งแต่ออกอัลบั้มสองอัลบั้มผ่านมา ก็มีแค่วันนี้ ที่คนดูดูแน่นหนา จึงฝากความคิดมากระซิบว่า ขอทุกงานเลย อ่ะแซงมา อยากเจอเธอเหลือเกิน ยกมือขึ้นมาครับ เพราะก่อนที่เราต้องเดิน แยกทาง ฉันมีความคิดหลายๆอย่าง หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดไป แต่กลับมานึกขึ้นได้ในเวลานี้ ในเวลาที่เธอเดินจากฉันไปแสนไกล หากเธอนั้นยังอยู่จะกอดเธอให้ชื่นใจ และคอยพูดออกไปทุกสิ่งที่อยู่ในใจฉัน ทุกคนอยากจะฝากมา เภสัชเร็ว เห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า สเวนเซ่นอ่ะสเวนเอ็นพีดีกว่า ยืนข้าง สเวนเซ่นอยู่นู้น อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉัน เหมือนเดิมเราไม่ได้ของคำว่าท้องฟ้านะครับท้องฟ้าครับ ท้องฟ้านะ ฉันจะฝากเอาไว้ที่ตัวอยู่ในพื้นดินและ เรือ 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 ลีสั่งแล้วเร็ว เรือ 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 สามสี่ เฮ้ จุฬาน่ารัก มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ ขอบคุณ The Circle และคนดูทุกท่านครับ ขอ ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้ บิยอนเซ่ชัดๆมันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรัก เธอขอบคุณมากครับ
โอเคผมนึกออกแล้วจะเล่นเพลงอะไร
สวัสดีครับพี่